เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวชมดู STUDIO ที่เราเลือกจะใช้ถ่ายงานกันครับ
Looking at me, boy. You're looking at me, girl. You're looking
เวลาเราจะไปเช่า STUDIO นะครับที่เราจะถ่ายงานไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือภาพนิ่งนะครับนอกจากเราเดินชมแล้วเนี่ย เราควรจะรู้อะไรบ้างมันมีคำถามอะไรที่เราควรจะต้อง ถามคำถามนี้กับ เจ้าของ STUDIO หรือคนที่เราจะไปเช่างานบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะพาไปเที่ยวชมเพลินๆนะฮะแต่ก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา ช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมชื่อบัตนะครับเรียกบัดดี้ก็ได้นะครับก็ทำวิดีโอ production อยู่ที่อเมริกามา 20 กว่าปีแล้วฮะ ถ้าคุณที่ชอบเกี่ยวกับวิดีโอ production นะครับ Subscribe ช่องนี้เอาไว้กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับก็เราจะได้มีวิดีโออะไรพวกนี้มาให้คุณชมเรื่อยๆหรือคุณชอบเกี่ยวเทคโนโลยีนะครับก็เลือก ที่ช่องนี้ไว้นะครับเราก็จะอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องกล้องหรือว่าเกี่ยวกับเรื่อง Apple มือถือหรืออะไรพวกนี้นะครับมีอยู่ที่ช่องนี้นะฮะ Subscribe เอาไว้นะครับมี playlist ให้เลือกชมด้วยคุณอยากจะไปชมเทคนิคการตัดต่อการใช้โทรศัพท์หรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไปเลือกชมได้ใน playlist ที่ช่องนี้นะครับเอาวันนี้เรามาคุยกันเดี๋ยวพาไปเที่ยวเพลินๆนะครับว่าเวลาเราจะไปเช่า STUDIO เนี่ยนะครับที่จะใช้ถ่ายงานไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือภาพนิ่งเนี่ย มันมีอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างที่เราควรจะสังเกตนะครับ แล้วก็คำถามอะไรบ้างที่เราควรจะถามเจ้าของ STUDIO ก่อนที่เราจะเช่างานเพื่อที่ว่าวันถ่ายเราจะไม่มีปัญหานะครับวันนี้ก็พาไปเที่ยว STUDIO แถว Woodland Hills นะครับก็ ไม่ไกลจากบ้านผมเลยนะครับ ก็อันนี้เป็น STUDIO ใหม่เอี่ยมเลยเป็น STUDIO เล็กๆนะครับค่าเช่าไม่แพงด้วยชั่วโมงหนึ่งประมาณ80เหรียญเองเพราะว่า เขาเพิ่งเริ่มทำกิจการมาได้2อาทิตย์แค่นั้นเองอ่ะเราเข้าไปชมกันครับ
I would do will never click. Looking at me, boy. You're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it right, but
เราก็นัดเจ้าของ STUDIO นะครับ เข้ามาเดี๋ยววันนี้เราพาไปชม3 STUDIO เลยนะครับที่ มันติดกันอยู่ตรงนี้นะครับคือเนื่องจาก ตรงนี้ตอนนี้นะครับมันเป็นเทรนด์มากเลยคนก็จะซื้อที่ซื้ออะไรพวกนี้ที่สามารถจะเอาทำ STUDIO ทำอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็เอามาดัดแปลงทำเป็นที่ให้เช่าถ่ายภาพ เป็น STUDIO เช่าถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เขาซื้อไว้แล้วก็เขามี ห้องเหลือตรงนี้ก็เอาแค่เหมือน unit เดียวมาทำแต่ข้อได้เปรียบนะฮะของ STUDIO นี้ก็คือว่า คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเป็นช่างด้วยเพราะฉะนั้น ที่เราเห็นอยู่พวกนี้เขาเป็นคนทำเองหมดก็จะได้เปรียบเพราะว่าที่อเมริกานี่ค่าแรงงานพวกเกี่ยวกับ construction นี่จะแพงมากโดยเฉพาะถ้าเป็น เรื่องอะไรพวกอย่างนี้นะครับที่เป็นทางเฉพาะทางพวกนี้จะแพงมากเราก็มาดู STUDIO นี้เนี่ยที่ผมชอบก็คือว่า ถ้าสังเกตเห็นไหมครับมันจะแบ่งเป็น section ไม่ได้ใหญ่มาก section เล็กๆเล็กๆแล้วก็ staging ไว้เรียบร้อย คือจะแบบจะตัดจะตกแต่งคร่าวๆเอาไว้นะฮะ คร่าวๆเอาไว้ในแต่ละมุมแต่ละที่เนี่ยมันก็จะเป็น corner อีกอารมณ์หนึ่ง ซึ่ง มันก็เหมือนกับเราอยู่ในบ้านนะฮะแต่ว่านึกง่ายๆเหมือนนี่เราเหมือนเดินเข้าไปที่ไอเกียเลยนะครับ แล้วก็แต่ละมุมแต่ละ corner เขาก็จะมีการตกแต่ง จัดอะไรเอาไว้ให้มันสามารถใช้งานได้เวลาคนอยากจะเช่า มาดูอย่างเรามาดูเนี่ยก็เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าแบบ ตรงนั้นน่าจะทำนู่นได้ตรงนี้น่าจะทำนี่ได้อะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้เวลาก่อนที่เราจะเช่า STUDIO นะครับ อันหนึ่งที่เราต้อง มีหลายข้อนะฮะที่เราควรจะสังเกต ที่จะต้อง เป็นข้อคิดเอาไว้โน้ตเอาไว้นะฮะจดเอาไว้เลย แล้วก็เอาไว้ถามเจ้าของด้วยนะครับหรือสถานที่ที่เราเช่านะครับ นอกจากเราดูพื้นที่แล้วเนี่ย ข้อแรกเลยนะครับ ที่จอดรถนะฮะที่จอดรถนี่สำคัญมากนะครับ คือที่จอดรถเนี่ย มันมีผลเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเรามาหรือว่าจะเป็นการขนอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ มันมีผลมากคือถ้าที่จอดรถสะดวกสบายขนของขึ้นลงง่ายเนี่ยก็จะได้เปรียบละนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ที่ผมชอบที่นี่มากๆเลยนะครับ คือที่นี่จะค่อนข้างยังใหม่อยู่ แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรทุกอย่างเป็น mobile หมด ก็คือว่าทุกอย่างสามารถเลื่อน ขยับได้หมด แม้กระทั่งเจ้าโต๊ะตัวใหญ่เนี่ยฮะเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยที่เป็น island ข้างหน้าเคาน์เตอร์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถเลื่อนได้ทุกอย่างเลื่อนได้หมด พรมพื้นหรือแม้กระทั่งลายที่พื้นนะครับ ที่เป็นลายไม้เลยพวกนี้จะเป็นแบบแค่เป็นแผงไม้ ที่เป็นลายเอามาวางไว้ไม่ได้ปูจริงนะครับเพื่อที่จะสะดวกกับการใช้งานการถ่ายทำการอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถจะตกแต่ง จะเลื่อนขยับเลื่อนให้มันเข้ากับ ฉากได้เปลี่ยนพูดง่ายๆคือเราเปลี่ยนฉากได้ใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อที่2นะฮะคือถ้าเราสามารถจะปรับปรุงขยับนู่นขยับนี่ได้แล้ว ยิ่งถ้าเรามีคนที่เป็นดีไซเนอร์มาให้เรานะครับ อยากจะทำนู่นทำนี่นะครับมาช่วยเราจัด prop อะไรพวกนี้มันก็จะมีประโยชน์มากนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะฮะข้อที่ 3 เรื่องไฟฟ้านะครับ สังเกตเห็นไหมครับ อันนี้มีห้อยไว้ข้างบนเลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะเหมือนเข้าใจอยู่แล้วว่าปกติแล้วเวลาเรามา เช่าสถานที่อะไรพวกนี้บางทีเนี่ย เราจะต้องมีการ ยกไฟขึ้นสูง หรือมีการแฮงไฟขึ้นสูง เพราะฉะนั้นปลั๊กไฟที่อยู่บนเพดานเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะครับ อย่างวันนี้นะฮะเราก็อันนี้มาวันที่ 2 ก่อนที่จะเช่าจริงนะครับ มาลองเลื่อนเฟอร์นิเจอร์ปรับดูนะครับ ว่าถ้าวางตรงนู้นวางตรงนี้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูอะไรเงี้ยว่าชอบไหมที่นี่อะไรเงี้ยนะครับ มุมนู้นมุมนี้ถ่ายประมาณอย่างนู้นอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ที่เรามานะครับ3ข้อไปแล้วนะฮะที่แนะนำเมื่อสักครู่นี้ก็คือทวนนิดนึงคือข้อแรกก็คือเรื่องที่จอดรถนะครับ ข้อที่2นะครับคือพอเป็นทุกอย่างเป็น สามารถเลื่อนขยับได้ไม่ได้แบบตอกติดตายตัวพวกนี้เราก็สามารถจะเปลี่ยนพ็อปเปลี่ยนฉากเราได้ง่าย ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับเรื่องไฟฟ้านะครับ คือเราก็จะต้องรู้ว่ามันมีไฟตรงไหนอะไรบ้างนะครับ แล้วข้อสำคัญนะฮะในเรื่องข้อไฟฟ้านะครับ ข้อที่3เนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณควรจะถามหรือคุณจะต้องรู้ไว้ก่อนที่จะมาเช่าก็คือ เขามี power เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์อยู่ตรงไหนถ้าไฟตัดอะไรแบบนี้ เราก็ควรจะรู้ว่าในแต่ละมุมเนี่ยมันใช้ไฟกี่แอมป์นะครับในปลั๊กเนี่ยมันมีไฟกี่แอมป์15 แอมป์20 แอมป์อะไรพวกนี้เวลาเราเอา equipment เราเสียบเราจะได้รู้แต่ถ้าเราต้องการแบบใช้ไฟเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็พาไปดูฝั่งตรงข้ามนะฮะข้างๆกันเนี่ยก็เป็นอีก STUDIO หนึ่งอันนี้จริงๆแล้วเหมาะสำหรับถ่ายภาพนิ่งนี่กำลังทำอยู่ นะครับอย่างที่ คุยให้ฟังตอนแรกคือตอนนี้มันเป็นเทรนด์มากคนเอาสถานที่มาตกแต่งแล้วก็ให้เช่าอะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่เขาก็ corner นี้ก็เหลืองเลยนะครับก็สามารถจะแบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรืออะไรพวกนี้มิวสิกวิดีโอได้แต่ละมุมมันก็จะไม่เหมือนกันในห้องเล็กๆก็จะแบบว่ามีมุม ที่ตกแต่งเอาไว้เป็นคนละ character แต่อันนี้น่าจะเหมาะกับการถ่ายภาพนิ่งมากกว่านะครับก็จะได้หลายไอเดียเลยนะครับมีเตียงมีอะไรต่ออะไรด้วยนะครับ นะก็สามารถจะปรับเปลี่ยนใช้ได้นะฮะตามวัตถุประสงค์นะครับก็จะสะดวกมากอันนี้ก็เป็นอีก STUDIO หนึ่งเล็กๆเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูติดข้างๆ STUDIO เมื่อสักครู่นะฮะเห็นไหมฮะนี่โอ้โหสีสัน มาแต่ละเซตแต่ละฉากนี่สีไม่เหมือนกันเลยนะครับเหมือนแบบถ้ามาที่ที่เดียวเนี่ยถ่าย 2-3 corner เนี่ยดูเหมือนเราไปถ่ายมาหลายที่เลยก็จะคุ้มนะฮะในการที่เราได้ STUDIO แบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูห้องข้างๆอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเป็นร้านอาหารเม็กซิกันเก่านะครับ ก็ติดกับ STUDIO อันแรกนะครับแต่ว่า เขาซื้อเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ทำร้านอาหารแล้วแต่เอามาให้เช่าแทนให้ Production House เช่าสำหรับการถ่ายทำหนังถ่ายทำวิดีโออะไรพวกนี้นะครับเนี่ยที่นี่เลยครับใหญ่ทีเดียวใหญ่ทีเดียวเลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับ กว้างเลยเห็นไหมฮะ กว้างเลย แล้วแบบว่าโอ้มันจะคุ้มเหรอลองคิดเอาเองแล้วกันครับคือทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยถ้าเป็นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะต้อง busy ขนาดไหนวันหนึ่งจะต้องได้ตังค์แค่ไหนแต่พอมาเป็นที่ให้เช่าเนี่ยนะครับพอซื้อมาแล้วให้เช่าแค่ถ่ายหนังถ่ายอะไรอย่างเดียวเนี่ย ปกติแล้วพวกนี้เวลามีคนเช่าก็จะคิดเป็นชั่วโมงนะครับ ก็ลองคำนวณเอาแล้วกันนะครับ ว่าคิดว่าจะได้ จะคุ้มไหมถ้าเราเป็นเจ้าของนะครับ สำหรับ STUDIO ทั้ง 3 ที่นี้นะครับ คิดไม่แพงนะครับ ชั่วโมงละตอนนี้แค่ประมาณ100เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ก็พาเที่ยวกันเพลินๆนะครับ วันนี้เล็กๆน้อยๆนะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับ Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ ที่ช่องนี้ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.